ศิลปะอาชาพร้อมคณะมีเงินทอง มีของโดน ข้าจะวายานามนพราชเมืองหินขอให้ท่านบารไปนา สา อ่าเชิญครับท่าน อ่าครับผม ชัยยะชัยยะพุทโธ ชัยยะชัยยะธัมโม ชัยยะชัยยะสังโฆ ชัยยะชัยยะสัพพราชาสาธุพุทธคุณังธรรมคุณังสังฆคุณัง อาหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมพุทธัสสะสีสี สิทธิพระพรบอนแดนอิเสบัวเครือเขาห่วงไกลลามันให้เจ้ามันดีกว่าอากาศสุนตะวัน มันให้เจ้ามันโอมอยู่ฟ้าฟ้ามือนี้แม่นมือชะงาหมอทว่ามือแข็งวันดี วันดีที่อมุตตะโชคสิทธิโยกของสันวันนี้แม่นวันดีวันดีที่อมุตตะโชคโตไปนี้แม่นโตไม่จะมาเยอะกวนคือ
มาเด้อค่ะเด้อ
มันเจ้าให้มากินของต้มและของหวานน้ำตาและน้ำก้อยหมอขวัญเงินใจจ้อยขวัญรัฐมนตรีอายุเจ้าได้ว่าหลอดพันวาสาชัยตุภวัง ชัยมังคลังสภาโสธีพระ ชัยสิทธิทางลาพังสุขีพระยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังพุทธยาสวาสตวัฏฐาจะอายุจักชีวสิทธิพระวันตุเตเมตัญญมหาลาโภปิโยนาคะขันธปริตังขอความสุขความเจริญจงมีแด่ท่าน
การบายศรีสู่ขวัญค่ะเป็น ประเพณีอันดีงามของชาวอีสานนะคะ ช้างเหยียบนาพญาเหยียบเมืองนะคะเป็นขวัญกำลังใจให้คนที่อยู่แล้วก็เป็นการ เรียกขวัญให้กับผู้ที่เดินทางมาโดยเฉพาะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ที่เข้ามาในพื้นที่ตำบลน้ำใจผู้สูงวัยไกลใจเบิกบานจังหวัดอุดรธานีประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหก ซึ่งในวันนี้นะคะวันอาทิตย์ที่สามของคุณวุฒิในคณะอนุกรรมการรับเด็กเป็นบุตรบุญธรรม ของจังหวัดอุดรธานีนะคะรับภารกิจใน
ศิลปอาชา ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและประชาชน ผู้สูงอายุโรงเรียนผู้สูงอายุและผู้ที่เข้าร่วมทุกท่านนะคะดิฉันคณิตารากนุ้ยรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีในนามของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีรู้สึกมีความยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่จังหวัดอุดรธานีของเราได้รับเลือกให้เป็นจังหวัดในการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตและส่งเสริมอาชีพผู้สูงอายุตำบลนาผู้หรือสพส และโครงการบูรณาการภายใต้แนวคิดร่วมแรงร่วมใจผู้สูงวัยกายใจเบิกบานในครั้งนี้ระดับอำเภอจำนวนหนึ่งโครงการและระดับตำบลอีกจำนวนเจ็ดโครงการรวมทั้งสิ้นเก้าโครงการด้วยกัน
พมทุกท่าน กับผมนายอำนวยอินทธิราชนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาผู้ขอกล่าวรายงานข้อมูลพื้นฐาน ทั่วไปของตำบลนาผู้ ให้ท่าน ผู้มีเกียรติทุกท่านได้รับทราบดังนี้นับว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี องค์การบริหารส่วนตำบลนาผู้เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ได้รับรางวัลการบริหารจัดการที่ดี
งานได้แก่ บริษัทเซ็นทรัลฟู้ดรีเทลจำกัดสาขาอุดรธานี โรงแรมเจริญโฮเทล บริษัทไทยวัฒน์วิศวกรรมการทางจำกัด บริษัทโรงงานน้ำตาลทรายขาวเริ่มอุดมจำกัด บริษัทสมปองโฮมพลัสจำกัด บริษัทอุดรกระจกรถยนต์จำกัด บริษัทอุดรกิติหนึ่งเก้าเก้าสองจำกัด บริษัทเอกชัยดิสทริบิวชั่นซิสเต็มจำกัดโลตัสสาขาอุดรธานี บริษัท เอ็น วาย โกมลจำกัด ค่ะซึ่งเป็นแบบอย่างที่ดีมากๆนะคะเมื่อก่อนนะคะ ยี่สิบ มิลลิเมตร สามารถลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก จากการลดการใช้พลาสติกและลดปริมาณขยะที่นำไปลงหลุมฝังกลบได้นะคะ ต้นนะคะ ค่ะขอเรียนเชิญเพิ่มเติมนะคะท่านหัวหน้าผู้ตรวจค่ะ มอบทุนการศึกษาให้เด็กในครอบครัวยากจนนะคะจำนวน ห้าสิบ ทุนตอนนี้น้องๆขึ้นเป็นตัวแทนนะคะแล้วก็ นักเรียนรุ่นจิ๋วนะคะก็ขึ้นไปรับมอบด้วยนะคะ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ค่ะขอเรียนเชิญเพิ่มเติมเรียนเชิญท่านผู้ตรวจโชคชัยค่ะเรียนเชิญท่านบนเวทีค่ะ น่ารักมากๆเลยค่ะ mini heart มีชูสองนิ้วด้วยนะคะน่ารักมากๆนี่คือลูกหลาน ที่ตำบลนาพุค่ะ อยู่เป็นนะเนี่ย ไอ้ยะ shake hand high five อีกรอบขอบพระคุณบนเวทีขอรอยยิ้มด้วยค่ะ ว่าพมพอใจให้ทุกวัยภูมิใจในพมช่างภาพตอนนี้อยู่บนเวทีแล้วนะคะ ตอนนี้น้องๆตัวเล็กๆหกท่านไว้นาผู้แล้วนะคะมาแล้วต้องมาอีกแน่นอน ช่างภาพขอให้ขยับนิดนึงตรงตัวเล็กได้ไหมคะได้เนาะอ้าว นี่เป็น ชุดที่หนึ่งนะคะแล้วเราก็จะถ่ายถ่ายภาพคู่ ขอกดไลค์ด้วยนะคะ ไลค์รัวๆเลยนะคะ mini heart หัวใจน้อยๆ ค่ะ เจ้าของพื้นที่องค์การบริหารส่วนตำบลนาผู้นะคะ เป็นพื้นที่ที่สร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดอุดรธานีนะคะเป็นที่รู้จัก ส่งเสริมการมีอาชีพหนึ่งสพสหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ด้วยนะคะ
ขอบพระคุณหลายๆครับ ดีใจที่ท่านรัฐมนตรีเพิ่นมาเยี่ยมยามเนาะครับพี่น้องเนาะ อ่า เพิ่นมาเยี่ยมยามถือว่าเป็น เรื่องของ โชคชะตา เป็นพรหมลิขิต นะครับ ที่พี่น้องบ้านเฮานะครับได้มี โอกาสได้พ้อเพิ่นนะครับ ก็เลยถือโอกาสมอบเพลงนี้นะครับ เพลงนาซีมีความหมายดีๆครับ กับงานเพลงที่มีชื่อว่าบุญพลา
ค่ะ
ตีคนไป ขอขอเตือนว่าท่านท่านท่านตีคนไปโอ้ผมของผม
ไอเนี่ยตัวเนี้ยตัวดีเลยเนี่ย
ขออนุญาต
อ่าทำแบบนี้ใช่ไหม อ่า อ๋อแล้วเวลานั้นเราก็อย่างนี้อยู่อย่างนี้ครับ นึกถึงหน้าใครเอ่ยตอนทำอย่างนี้ครับ ครับ โอ้เดี๋ยวนะอ๋อมันก็เข้ามาสวัสดีจ้า ในเนื้อไก่ด้วยไหมหรือว่าอยู่แค่ในไข่
อยู่เฉพาะในไข่กับตับฮะ
อ๋ออยู่ในตับไข่อ๋ออ้าวอ้าว ต้องขยับ อ่า อ้าวขอบคุณครับขอบคุณมาก
Oh, yeah. Pleased to meet you. ผมพูดไทยนิดหน่อยแต่ผมรู้ผมพูดในผมพูดไม่ดี สมัยอยู่ดีกว่าผมคุณพูดภาษาอังกฤษไหม
พูด I don't speak German.
โอ้ไม่เป็นไร
My, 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 my German goes as far as B M W, Mercedes, Benz, and Audi.
Ah, okay.
That's about it. And Guten Morgen, Guten Tag.
<laughs> Oh, that's a lot.
And a bit of a Dankeschön and all that kind of stuff.
<laughs> Oh, where did you learn that?
I, I was in England and I have got a few German friends.
Ah, okay. That's I'm really pleased to hear that.
Likewise, likewise. How long have you been here?
<laughs> Uh, I'm coming here since eighteen years, but I'm permanently here since at about four or five years.
But eighteen years. Wow.
Yeah.
Wow. Well, well, thank you very much for helping us out. It's uh,
Yep. Lose a lot, a little bit their fear for the foreigners.
exactly the, it's the anxiety of, of speaking English.
Yeah. Yeah. They always think they speak wrong. That's why I speak Thai with them as well. Uh, that they see I make a lot of mistakes and then they do not any more worry that I say, yeah.
Exactly. And, and make sure that uh, we communicate.
Yeah, ต้องการเรียนพูดไม่ไม่เรียน grammar ไม่ไม่ต้องการเรียนอ่านแต่เพียตอนนั้น
ถูกต้องถูกต้อง
พูดที่นุ่งเรียนพูด
จำไว้จำไว้นะลูกจำไว้นะครับ ภาษาอังกฤษนะ เขาบอกด้านได้อายอด ผิดถูกไม่ต้องสน พูดมันเข้าไป
หนูหนูทำไมจำยากจังคะ
โอ้ย ไอ้เรื่องจำไอ้เรื่องจำก็จำยาก แต่บอกว่าไอ้ snake snake fish fish เนี่ยนะพูดไปเถอะ
หนูอยากจำยากจำยากค่ะ
เดี๋ยวเขารู้เรื่อง จำยากใช่ไหมครับ
ค่ะ
งั้นจำทีละน้อยๆจำทีละน้อยๆแล้วก็เขาให้จำไปทีละเรื่อยๆ
เออ จ้า
จำเยอะๆเราก็งงเหมือนกัน
จะได้จำเยอะๆละบ้าน
โอ้ยอย่าเพิ่งรีบจำเยอะเอาจำทีละน้อยๆพอ แต่สำคัญคือต้องใช้บ่อยๆใช้บ่อยๆแล้วก็ไม่ต้องไปอายหรอก
จ้า อืม
ผิดก็ผิดช่างมัน เพราะว่าเวลาคนต่างชาติพูดไทยเขาก็พูดผิดๆถูกๆเรายังฟังเขาเข้าใจ เราพูดอังกฤษผิดๆถูกๆเขาก็เข้าใจเราเองแหละ
อย่าทำให้ฉันเศร้าใจ สดใสเหมือนเดือนเจ็ดฟ้าไว้เหมือนดาราเคียงคู่แข่งกัน ถ้าฉันได้เธอก็เป็น ถ้าฉันได้เธอก็เป็นเพื่อนหมูฉันจะเพื่อนเคียงคู่ดาวแวววาวดาวน้อยลอยเรือนแวววาวดาวน้อยลอย I I I love you love you love you I love you ที่หมดรัก เรามีเรียก
ขอบคุณนะครับ
หนูขออนุญาตกล้องนี้นะคะ ขออนุญาตนะคะ แม่แม่คะมองหนูนะคะหนึ่งสองสาม คุณแม่มองกล้องหนูตรงนี้นะคะกลมๆหนึ่งสองสามค่ะ
ลำดวนนี่เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ค่ะ
อ่า
ท่าน ป๋าเปรม
ตั้งท่าถ่ายก่อน
โอเค
ก่อนจะโกย โอเค
ค่ะเอาเข้าครม.ให้เป็นดอกไม้ เอ่อ ต้นไม้ประจำผู้สูงอายุ เพราะว่าลำต้นแข็งแรง แล้วก็ดอกออกนานค่ะ
ต้นลำดวนนะครับ
แล้วก็มีขึ้นเยอะอยู่ในสวนสมเด็จย่าค่ะ ก็เลยเป็นสัญลักษณ์ ผู้สูงอายุมาตั้งแต่ปี สองหก ค่ะ จนถึงวันนี้ก็ สี่สิบ ปีแล้วค่ะ อายุของลำดวนเป็นสัญลักษณ์ค่ะ ตั้ง
เดี๋ยวจะดูแลเป็นพิเศษครับท่าน
ดูแลหรือไม่ก็แปลว่าท่านนายกมีปลูกเตรียมเอาไว้อีกต้นหนึ่งกันต้นนี้ตาย บอกผมทำมาหมดแล้วท่านนายก
แต่จริงๆธรรมชาติเขาแข็งแรงมาก คนแรงได้
ครับ
ล้างมือนี้ก็ได้
ไม่ ไม่เป็นไรครับท่านนายกเดี๋ยวล้างทีเดียวเลยขอบคุณมากครับ
ก็มีทางเปิด อุ้ย เก่งจังเลย เรายังคิดว่าต้องยก
ถ่ายรูปหน่อยก็ดีนะท่านนะ
โอเคครับ
ได้เลย
ภาพนะครับ